สวัสดีค่ะทุกท่าน ที่นี่คือ บาปใต้แสงอรุณ เรื่องนี้แดงขึ้นมามีสาเหตุจากพินัยกรรมสุดแปลกฉบับนี้ ที่นำไปสู่คดีฆ่าสังหารคนแล้วคนเล่า คุณหมอผู้นี้ดำรงตำแหน่งแพทย์มากกว่า 20 ปี และเขาคนนี้ที่ทำร้ายผู้สูงอายุจำนวนนับไม่ถ้วน ซึ่งเป็นเรื่องที่ทำให้ใครหลายคนคาดไม่ถึงกันเลยทีเดียว ต่อไปเราจะย้อนเวลาไปในปีคริสตศักราช 1998 ตรงกับปีพุทธศักราช 2541 เรามาย้อนรอยเรื่องนี้กันเลย เมื่อวันที่ 24 มิถุนายน ปีคริสตศักราช 1998 อดีตนายกเทศมนตรีหญิงวัย 81 ปี นางชื่อว่าแคทรีน กรันดี ผู้ตายได้จากไปอย่างสงบในบ้านของตน หลังจากที่ญาติๆของเธอได้ทราบข่าวการตายของผู้เป็นแม่นั้น ก็รีบกลับไปที่บ้านทันที ในตอนนั้นคุณหมอผู้นี้กำลังออกใบมรณบัตรอยู่ และเขียนถึงสาเหตุของการตาย ว่าผู้ตายจากไปอย่างสงบด้วยวัยชรา ลูกๆของผู้ตายไม่รู้สึกตะขิดตะขวงใจใดๆ เพราะแม่ของตนก็อายุค่อนข้างมากแล้ว ดังนั้นหลังจากเสร็จจากพิธีศพเรียบร้อยแล้ว ลูกๆก็ได้นำร่างของเธอไปฝังลงยังหลุมฝังศพเวลาผ่านไป 3 สัปดาห์ด้วยกัน ก็มีทนายท่านหนึ่งชื่อไรอันเบอร์เกสได้ตามหาลูกสาวของนางแคทรีน เธอชื่อว่าแองเจล่า และทนายท่านนี้บอกกับเธอว่าแม่ของเธอได้เขียนพินัยกรรมฉบับใหม่ไว้ โดยหลังจากที่ทนายท่านนั้นได้อ่านข้อความในพินัยกรรมเรียบร้อยแล้ว แองเจล่าก็รู้สึกแคลงใจเป็นอย่างมาก แม่ได้ทำพินัยกรรมฉบับนี้ก่อนที่จะเสียชีวิตไม่นาน โดยที่ตนเองก็ไม่รู้เรื่องนี้มาก่อน แม่ยกมรดกให้กับคนที่ไม่มีเลือดเนื้อเชื้อไขของแม่เลยแม้แต่น้อย โดยทรัพย์สมบัตินั้นมีมูลค่ามากถึง 386,000 ปอนด์หรือราว 17 ล้านบาท คนในครอบครัวเดียวกันต่างก็ต้องมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันอยู่แล้ว ก่อนหน้านี้เมื่อ 10 กว่าปีก่อน แองเจล่าได้สอบผ่านและเป็นทนายความอย่างเต็มตัว ซึ่งเธอก็ได้ทำหน้าที่ดูแลและจัดการมรดกของแม่อยู่แล้ว เมื่อ 10 ปีที่แล้ว แม่ของเธอได้จัดทำพินัยกรรมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ทำไมตอนนี้ดันมีพินัยกรรมฉบับใหม่ขึ้นมาได้ ทำให้ใครต่อใครเกิดความสงสัยและแคลงใจมาก ดังนั้นแองเจล่าจึงตัดสินใจที่จะตรวจสอบพินัยกรรมฉบับใหม่นี้ขึ้น นางแคทรีนแม่ของตนเป็นคนที่เวลาจะทำอะไร จะละเอียดรอบคอบเสมอ แต่ในพินัยกรรมฉบับใหม่นี้ทำไมนอกจากลายเซ็นของแม่แล้ว เอกสารอย่างอื่นก็เป็นเอกสารที่ถูกพิมพ์ขึ้นทั้งนั้น ไม่ได้เขียนด้วยลายมือของแม่เลย ซึ่งแม่ของตนมีอสังหาริมทรัพย์ที่เป็นโฉนดอยู่2แห่ง แต่ข้อความที่ระบุในพินัยกรรมฉบับใหม่นี้ ระบุแค่แห่งเดียวเท่านั้น ยิ่งดูก็รู้สึกเห็นถึงความผิดปกติ อีกทั้งลายเซ็นของแม่ในพินัยกรรมฉบับนี้ ก็ไม่เหมือนกับลายเซ็นของแม่ที่เคยเซ็นไว้ในเอกสารอื่นๆเลย ปกติแล้วลายเซ็นของแม่จะค่อนข้างเป็นระเบียบ แต่ลายเซ็นของแม่ในพินัยกรรมฉบับนี้ต่างกันอย่างเห็นได้ชัด ตามปกติของการทำพินัยกรรมแล้ว แม่จะต้องให้เพื่อนสนิทหรือคนที่รู้จักมาเป็นพยาน แต่ว่าคนที่มาเป็นพยานในพินัยกรรมฉบับนี้ เป็นคนที่แองเจล่าไม่เคยรู้จักหรือได้ยินชื่อมาก่อน ด้วยเหตุนี้เองทำให้แองเจล่ามั่นใจว่าพินัยกรรมฉบับนี้เป็นของปลอม และคงเป็นใครไปไม่ได้ที่ทำพินัยกรรมฉบับนี้ขึ้นมา นอกจากคนที่จะได้รับมรดกมหาศาล ซึ่งก็เป็นคนที่มีชื่อปรากฏอยู่ในพินัยกรรมฉบับนี้นั่นเอง เป็นใครไปเสียไม่ได้ เขาคนนั้นคือคุณหมอฮาโรลชิปแมนนั่นเอง คุณหมอผู้นี้เป็นคุณหมอประจำท้องถิ่น เป็นหมอที่มีชื่อเสียงและเป็นที่เคารพท่านหนึ่ง และช่วงสุดท้ายของชีวิตนางแคทรีน ผู้เป็นมารดาของแองเจล่านั้น ก็จะมีคุณหมอท่านนี้ให้การดูแลรักษาอยู่ และก่อนที่แม่ของแองเจล่าจะจากไปไม่กี่ชั่วโมงนั้น คุณหมอก็อาจจะทำพินัยกรรมนี้ขึ้นมาก็เป็นได้ และที่บังเอิญมากก็คือ คุณหมอท่านนี้เป็นผู้ออกใบมรณบัตรทางด้านตำรวจก็เริ่มทำการตรวจสอบคุณหมอท่านนี้ พบว่าบ้านของคุณหมอท่านนี้มีเครื่องพิมพ์ดีดเก่าๆอยู่เครื่องหนึ่ง ซึ่งข้อความในพินัยกรรมฉบับใหม่นี้ก็ถูกพิมพ์ขึ้นจากเครื่องพิมพ์ดีดเครื่องนี้ นอกจากนี้แล้วบ้านของคุณหมอก็ยังมีเครื่องประดับต่างๆที่ไม่ใช่ของคุณหมอด้วย ด้วยเหตุนี้ทางตำรวจจึงพาคุณหมอไปสืบสวนที่สถานีตำรวจ ระหว่างการสืบสวนนั้น คุณหมอกล่าวอย่างหนักแน่นว่าก่อนที่นางแคทรีนจะตายนั้น นางได้ขอยืมเครื่องพิมพ์ดีดของตน ส่วนที่นางแคทรีนทำไมถึงยกสมบัติมากมายมหาศาลให้กับตนนั้น ตนไม่รู้เลยจริงๆ เมื่อเจอกับสถานการณ์ดังกล่าว คนที่อยู่ในเหตุการณ์ก็ตายไปแล้ว ซึ่งก็ไม่มีหลักฐานอื่นๆเลยทำให้คดีก็ไม่มีความคืบหน้าเท่าที่ควร แต่ลูกสาวของนางแคทรีนผู้ตายเป็นถึงทนายความ เธอย่อมมีสัญชาตญาณในหน้าที่ของเธออยู่แล้ว ซึ่งเธอเองก็เริ่มสงสัยถึงเหตุการณ์ตายของผู้เป็นแม่อยู่เช่นกัน ช่วงที่ผ่านมา แม่ของเธอสุขภาพแข็งแรงดี อยู่ดีๆทำไมถึงเสียชีวิตได้ เธอจำได้ว่า ในวันที่แม่ของเธอเสียชีวิต คุณหมอฮาโรลได้บอกกับเธอว่า ผมตรวจสอบเรียบร้อยแล้ว คุณแม่ของคุณเสียชีวิตโดยอายุขัย ไม่จำเป็นต้องชันสูตรศพ ถ้าจะให้ดีก็ให้ทำการฌาปนกิจเลย แต่แองเจล่าเลือกที่จะไม่ทำตามคำแนะนำของคุณหมอ เธอเลือกที่จะฝัง โดยเหตุที่เธอตัดสินใจไม่ทำตาม จึงทำให้เราได้รู้ว่าคุณหมอผู้นี้ปิดบังความอำมหิตของตนไว้ นี่คงเป็นบทลงโทษที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ แองเจล่าได้ขอร้องทางตำรวจให้ดำเนินการพลิกชันสูตรศพแม่ของเธอ วันที่ 1 เดือนกันยายน คริสตศักราช 1998 ตอนดึก ทางตำรวจได้ขุดหลุมฝังศพและเริ่มจากการเปิดโลงศพออก ทางนิติเวชสรุปว่าสาเหตุการเสียชีวิตของนางแคทรีน คือการถูกฉีดมอร์ฟีนเข้าที่ร่างกายเป็นจำนวนมาก ไม่ใช่เป็นเพราะการเสียชีวิตโดยอายุขัย เมื่อมีการสรุปผลชันสูตรเช่นนี้แล้ว ทางตำรวจก็ได้มีการตรวจสอบไปยังคอมพิวเตอร์ที่คุณหมอใช้บันทึกเวชระเบียนของคนไข้ ปรากฏว่าหลังจากการเสียชีวิตของนางแคทรีนนั้น เวชระเบียนของนางถูกเปลี่ยนแปลงแก้ไข โดยเหตุนี้เองทำให้คุณหมอฮาโรก็ไม่มีคำแก้ตัวหรือคำอธิบายใดๆเลย จากรูปการแล้วพิสูจน์ได้ว่าคุณหมอเป็นคนกระทำผิดอย่างแน่นอน หลังจากความจริงได้ถูกเปิดเผยขึ้น สื่อต่างๆก็ทำข่าวกัน และในช่วงเวลาไม่นานก็เป็นข่าวใหญ่คือโครมไปทั่วทุกสังคมเลยก็ว่าได้ เพราะคุณหมอฮาโรเป็นคุณหมอที่มีชื่อเสียงในท้องถิ่นนั้น ก็ทำให้มีคนไข้หลายต่อหลายคนให้ความไว้วางใจกับคุณหมอมาก แต่ตอนนี้กลับพบว่าคุณหมอทำร้ายคนไข้ของตนเองซะแล้ว จึงทำให้หลายคนไม่กล้าที่จะไว้ใจคุณหมอท่านนี้อีก อีกด้านหนึ่งคือ หลังจากเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนั้น ก็มีประชาชนทราบข่าว และได้ทยอยกันมาแจ้งกับตำรวจถึงเงื่อนงำการเสียชีวิตของญาติผู้ใหญ่ของตน ว่าสภาพก่อนการเสียชีวิตของพวกเขาเหล่านั้นเหมือนกับมารดาของแองเจล่า นั่นคือพวกเขามีสุขภาพที่แข็งแรงดี แต่แล้วก็ต้องจากไปขณะที่อยู่ในบ้าน หรือจากไปขณะที่อยู่ในคลินิกของคุณหมอฮาโร และก่อนหน้าที่จะเสียชีวิตเพียงไม่กี่ชั่วโมงนั้น คุณหมอก็เพิ่งมาเยี่ยมเอง มีบางรายเสียชีวิตไปต่อหน้าต่อตาเขาก็มี ตอนนี้ทุกคนเริ่มสงสัยว่าคุณหมอเป็นคนลงมือหรือไม่ ทางตำรวจเองก็ให้ความสำคัญในเรื่องนี้มาก ถ้าหากความจริงเป็นเช่นนั้นจริงๆแล้วก็เราคงคาดการณ์ไม่ได้เลยว่ามีผู้เสียหายมากน้อยเพียงใด ดังนั้นทางตำรวจขยายผลเชิงรุกในการตรวจสอบกับญาติผู้ที่ให้ข้อมูลดังกล่าว ถ้าหากว่ามีการฝังศพผู้ตาย ทางตำรวจก็จะขอความยินยอมจากญาติผู้ตาย เพื่อเปิดโลงศพและตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้ง ผลการตรวจสอบพบว่าหลังจากที่ผู้ตายได้รับการรักษาจากคุณหมอฮาโรแล้ว คนไข้ที่ตายแล้วส่วนใหญ่มีสาเหตุการตายคือได้รับมอร์ฟีนในปริมาณมากเกินไป หลังการเสียชีวิตของคนไข้แล้ว คุณหมอก็จะเซ็นชื่อลงในใบมรณบัตรและให้เหตุผลการเสียชีวิตว่าอายุเยอะหรือเป็นโรคหัวใจ และเสียชีวิตโดยอายุขัย ด้วยเหตุนี้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้ตรวจสอบที่คอมพิวเตอร์ของคุณหมอ และพบว่าเวชระเบียนของคนไข้ได้ถูกแก้ไขหลายต่อหลายรายด้วยกัน เมื่อวันที่ 22 เดือนกุมภาพันธ์ ปีคริสตศักราช 1999 ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้มีการฟ้องดำเนินคดีกับคุณหมอฮาโร โดยมีผู้ตกเป็นเหยื่อทั้งสิ้น 15 รายด้วยนะคะ และมีการทำพินัยกรรมปลอมขึ้นด้วย เมื่อวันที่ 5 ตุลาคม คริสตศักราช 1990 คุณหมอฮาโรถูกพิพากษาคดีจากศาลแห่งพรินสตัน โดยศาลได้ตรวจสอบสำนวนต่างๆ ใช้เวลานานถึง 3 เดือน ถึงแม้ว่าจะไม่มีใครเห็นด้วยตาตัวเองว่าคุณหมอฮาโรได้ลงมือเองจริงๆ แต่จากหลักฐานที่มีทั้งหมดในตอนนั้นก็พิสูจน์ได้ว่าคุณหมอฮาโรเป็นคนลงมือ เขาเป็นผู้กระทำผิดโทษฐานสังหารคดีอาชญากรรม การบาดเจ็บทั้ง 15 คดี ดังนั้นศาลจึงพิพากษาสั่งจำคุกเขาตลอดชีวิต ส่วนคดีปลอมแปลงพินัยกรรมนั้นศาลสั่งจำคุก 4 ปี ตามโทษของกฎหมายอาญา และไม่อนุญาตให้ประกันตัวทั้งสิ้น หลังจากได้ประกาศผลการพิพากษาโทษของคุณหมอฮาโรแล้ว เกิดเป็นแรงที่ทำให้ประเทศอังกฤษอยากจะดำเนินการตรวจสอบเพื่อขยายผลขึ้น ทั้งนี้ต้องการศึกษาไปถึงคนไข้ที่ได้รับการรักษาจากคุณหมอท่านนี้นำโดยศาสตราจารย์ริชาร์ดเบเกอร์แห่งมหาวิทยาลัยเลสเตอร์ และลูกทีมของเขาที่ช่วยกันตรวจสอบ โดยเริ่มตรวจสอบตั้งแต่คุณหมอฮาโรเริ่มปฏิบัติหน้าที่เป็นแพทย์ และตรวจสอบไปถึงกระบวนการรักษาคนไข้ของคุณหมอท่านนี้ และได้ทราบถึงจำนวนคนไข้ที่เสียชีวิต และสาเหตุการตายของพวกเขา จากนั้นได้นำเอาข้อมูลดังกล่าว มาดำเนินการวิเคราะห์เพื่อหาข้อสรุปต่อไป โดยได้ข้อสรุปที่น่าประหลาดใจคือ คนไข้ของคุณหมอ ส่วนใหญ่ที่เสียชีวิตนั้นจะเป็นคนไข้สูงอายุ โดยเฉลี่ยคนไข้ของคุณหมอท่านนี้จะเสียชีวิตเดือนละ1ราย มีบางวันเสียชีวิตหลายคนก็มี สถิติการเสียชีวิตของคนไข้ของคุณหมอท่านนี้สูงถึง 20% เราต้องทราบก่อนว่าณตอนนั้นคนไข้ที่อยู่ในความดูแลของหมอทั่วประเทศอังกฤษนั้นมีอัตราเสียชีวิตเฉลี่ยอยู่ที่ 0.8% จากเหตุการณ์นี้ทำให้ผู้คนต่างเรียกคุณหมอฮาโรว่าหมอมัจจุราช จากรายงานพบว่าคุณหมอฮาโรเริ่มเป็นคุณหมอฝึกหัดเมื่อปีคริสตศักราช 1971 และเขาถูกจับกุมเมื่อปีคริสตศักราช 1998 ในระหว่าง 27 ปีนี้เขาได้ดูแลรักษาผู้ป่วยที่เสียชีวิตทั้งหมดรวม 459 ราย จากจำนวนนี้คาดการณ์ว่ามีผู้ที่ได้รับการทรมานก่อนตายทั้งหมด 250 คน ผู้ที่ได้รับการทรมานที่มีอายุมากที่สุดคือ 97 ปี อายุน้อยที่สุดคือ 41 ปี โดยผู้เสียหายส่วนใหญ่เป็นเพศหญิง คิดเป็น80%ของจำนวนผู้เสียหายทั้งหมด ส่วนใหญ่เป็นผู้สูงอายุ มีคนไข้ที่เป็นโรคต่างๆ รวมไปถึงคนไข้ที่รักษาหายแล้วอีกด้วย โดยที่คนไข้ที่ถูกคุณหมอฮาโรทำร้ายครั้งแรก เมื่อคุณหมอฮาโรมีอายุได้เพียง 25 ปีเท่านั้น เนื่องจากญาติของผู้ตายส่วนมากทำตามคำแนะนำของคุณหมอฮาโร คือเลือกที่จะฌาปนกิจศพ ดังนั้นจึงยากต่อการพิสูจน์ว่ามีจำนวนคนไข้กี่รายที่ถูกกระทำเช่นนั้น แต่คนไข้ที่เสียชีวิตไปนั้น ทุกคนล้วนได้รับการพิสูจน์ว่าได้เสียชีวิตจากคุณหมอฮาโรทั้งนั้น จึงไม่ต้องสงสัยเลยว่าทำไมหลายคนจึงเรียกคุณหมอท่านนี้ว่าหมอมัจจุราช ในหน้าประวัติศาสตร์ของประเทศอังกฤษนั้น คุณหมอฮาโรเป็นฆาตกรที่สังหารผู้คนอย่างต่อเนื่อง และมากที่สุดในอังกฤษเลยก็ว่าได้ ความจริงแล้วเขาเป็นคนยังไงกัน เรามาดูกัน คุณหมอฮาโรชิปแมนเกิดเมื่อวันที่ 14 มกราคม ปีคริสตศักราช 1946 เขาเกิดในครอบครัวชั้นแรงงานธรรมดาที่ประเทศอังกฤษ มารดาของเขามีบุตรทั้งหมด 3 คนด้วยกัน เขาเป็นลูกคนที่สอง เมื่อคุณหมอฮาโรศึกษาอยู่ในโรงเรียน คุณหมอเป็นคนพูดน้อย ไม่ค่อยมีเพื่อน ผลการเรียนก็ปานกลาง แต่ด้านกีฬานั้นเขามีพรสวรรค์ด้านนี้มาก ดังนั้นครอบครัวของเขาจึงตั้งความหวังไว้กับเขาสูงมาก คุณหมอฮาโรสนิทกับคุณแม่มาก ต่อมาคุณแม่ของเขาได้ตรวจพบว่าเป็นมะเร็งปอดระยะสุดท้าย ทั้งนี้เพื่อที่จะให้อาการทุเลาลง คุณหมอประจำบ้านจึงฉีดมอร์ฟีนให้กับแม่ของเขา เพื่อที่จะได้บรรเทาอาการเจ็บปวดลง โดยการฉีดมอร์ฟีนแต่ละครั้งเป็นภาพที่ติดตาคุณหมอฮาโรและฝังอยู่ในใจเขาตลอดมา มีคนให้เหตุผลว่านี่คงเป็นการเริ่มต้น และมันเป็นปมที่เขามีต่อมอร์ฟีนและกับแม่ของเขา ดังนั้นต่อมาเขาจึงใช้มอร์ฟีนเพื่อพรากชีวิตคนเหล่านั้นไป เมื่อวันที่ 21 มิถุนายน ปีคริสตศักราช 1963 เขาเสียคุณแม่ไปด้วยวัยเพียง 17 ปีเท่านั้น การจากไปของคนที่เขารักในครั้งนี้ เป็นการสร้างความเจ็บปวดให้กับเขา มันจึงทำให้เขาตัดสินใจที่จะเป็นหมอ จากความพยายามของเขาทำให้เขาได้กลายเป็นหมออย่างที่ตั้งใจไว้ เขาได้เข้าเรียนแพทย์ที่มหาวิทยาลัยลีดส์ได้สำเร็จ และเขาจบการศึกษาในวัย 24 ปี เมื่อปีคริสตศักราช 1970 หลังจากเรียนจบแล้ว เขาก็กลายเป็นหมอรักษาคนไข้ จากที่เขาไม่มีประสบการณ์การทำงานเลย เขาได้เข้าทำงานที่บ้านพักคนชรา ในปีคริสตศักราช 1974 จากประสบการณ์ที่เขาได้รับภายในเวลาไม่กี่ปีทำให้เขาได้กลายเป็นคุณหมอรักษาโรคทั่วไปอย่างเต็มตัว และเวลานี้นี่เอง เขาก็ได้สัมผัสกับมอร์ฟีนมากขึ้นด้วย ปีที่2ของการทำงาน เขาก็เริ่มปลอมแปลงใบสั่งยาเพื่อสั่งโดลาตินเพื่อนำมาใช้เอง โดยโดลาตินเป็นยาที่ระงับความปวดชนิดหนึ่ง ซึ่งมีฤทธิ์ในการระงับความปวด และเป็นสารเสพติดอย่างหนึ่งด้วย ต่อมาเพื่อนร่วมงานของเขาทราบเรื่อง จึงไปร้องเรียนที่ศาล และศาลสั่งปรับเงินจำนวนเพียง 600 ปอนด์ โดยหลังจากเกิดเหตุการณ์นี้ เขาถูกส่งไปปฏิบัติหน้าที่ที่ศูนย์แพทย์แห่งหนึ่ง เรื่องที่เกิดขึ้นในตอนนั้นทำให้วงการแพทย์ได้ตักเตือนเขา ในปีคริสตศักราช 1977 เขารู้สึกว่าเรื่องนี้ทำให้เขาไม่สามารถทำงานที่นี่ต่อไปได้ ดังนั้นเขาจึงย้ายไปทำงานที่อื่นที่อยู่ใกล้ๆกับศูนย์แพทย์ เขาได้ทำงานเป็นหมอรักษาคนไข้ด้วยโรคทั่วไป โดยช่วงเริ่มการทำงานของเขานั้น เนื่องจากเขามีประวัติและพฤติกรรมที่ไม่ดีทำให้เพื่อนๆไม่ชอบเขา แต่นานวันเข้าเพื่อนๆร่วมงานด้วยกันก็เห็นว่าเขาเป็นคนขยันหมั่นเพียร เป็นคนอดทนรับฟังคนไข้ อีกทั้งยังดื่มน้ำชาเป็นเพื่อนคนไข้อยู่บ่อยๆ บางครั้งก็จะไปเยี่ยมคนไข้ที่บ้านด้วย เพื่อไปถามถึงสุขภาพและอาการป่วยของคนไข้ สิ่งนี้เองทำให้เขาได้รับความไว้วางใจจากเพื่อนร่วมงานและจากคนไข้ด้วยทำให้เขากลายเป็นคุณหมอที่มีชื่อเสียง ผู้ป่วยสูงอายุในโรงพยาบาลต่างก็ชอบเขาเป็นอย่างมาก โดยผู้ป่วยของเขาจะเป็นผู้สูงอายุทั้งนั้น ภายในทั้ง 8 ทศวรรษนี้ คุณหมอฮาโรลด์ ชิปแมนปฏิบัติหน้าที่เป็นแพทย์รักษาโรคทั่วไป และเขาก็สานต่อแผนการนั้นชั่วร้ายของเขา แต่เนื่องจากที่นั่นโรงพยาบาลขนาดใหญ่ การจะทำอะไรนั้นก็มักไม่สะดวกเท่าที่ควร ต่อมาเขาจึงเปิดคลินิกขึ้นมา และในครั้งนี้เขาก็ไม่รู้สึกหวั่นเกรงใดๆเลย แต่ทว่าพฤติกรรมของเขานั้นไม่เคยเป็นที่สงสัยจากคนอื่นเลย ก่อนที่เขาจะปลอมแปลงพินัยกรรมขึ้นนั้นล่วงหน้า 3 เดือน เพื่อนร่วมงานของเขาที่ชื่อว่าดร.ซูซานบูธพบว่าคนไข้ที่คุณหมอฮาโรรักษามีอัตราการเสียชีวิตค่อนข้างสูง และมีผู้เสียชีวิตจำนวนมาก มีลักษณะท่าทางการตายที่เหมือนเหมือนกัน เช่น ใส่เสื้อผ้าเรียบร้อย นั่งหรือนอนตายบนโซฟา หลังจากที่เธอทราบเช่นนี้ เธอรู้สึกไม่สบายใจเลย ดังนั้นเธอจึงไปตรวจสอบที่สำนักงานท้องถิ่น และแจ้งเรื่อง จากนั้นก็ติดต่อไปที่สถานีตำรวจ แต่เนื่องจากคุณหมอฮาโรชิปแมนเป็นคนที่มีชื่อเสียงมาก ดังนั้นเพื่อเป็นการไม่ทำให้คนอื่นเข้าใจผิด และไม่เป็นการรบกวนผู้อื่นด้วย ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ตรวจสอบอย่างลับๆ คนไข้และเวชระเบียนต่างๆ ปกติดีทุกอย่าง เธอไม่พบหลักฐานใดๆเลย ก็ยิ่งแสดงว่าคุณหมอฮาโรกระทำผิด เรื่องนี้เก็บไว้ก่อน แต่หลังจากที่ตรวจสอบครั้งนี้แล้วทำให้หลายคนถูกประณาม เพราะว่ามีการตรวจสอบให้ดี คุณหมอฮาโรก็โดนจับไปแล้ว ก็โดนพิพากษาไปนานแล้ว ถ้าไม่ใช่เพราะพินัยกรรมปลอมฉบับนี้ หลายคนคงจะถูกทรมานไม่รู้เท่าไหร่ หน้าที่ของแพทย์ก็คือการรักษาคนไข้ แต่เขากลับนำสิ่งนี้มาเป็นที่บดบัง และแปลงร่างเป็นฆาตกรที่แสนอำมหิต คุณหมอฮาโร เป็นคุณพ่อที่มีลูก4คนด้วยกัน เป็นคนที่ได้รับค่าตอบแทนสูง แต่ไม่มีใครรู้เลยว่าแท้ที่จริงแล้วเขาทำแบบนี้ทำไม เพราะหลังจากที่เขาถูกจับเขาก็ไม่ยอมรับความจริงต่างๆที่เขาทำ และเขาก็ไม่พูดถึงสาเหตุหรือแรงจูงใจที่เขาทำเลย มีการคาดเดาไปต่างๆนานา มีคนสงสัยว่าเพราะต้องการล้างแค้นให้กับแม่ของตนหรือเปล่า แต่เขาก็ไม่น่าจะอดทนที่จะทำกับหญิงสูงอายุที่อายุพอๆกันกับแม่ของเขาได้ คนที่ยังมีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้ มีคนเห็นว่าเขาต้องการแสดงเป็นผู้พิทักษ์โลก โดยการฉีดมอร์ฟีนเข้าร่างกายของเขาเหล่านี้ ครั้งแล้วครั้งเล่า เขารู้สึกว่าตัวเองกำลังทำให้คนไข้เหล่านี้ทุเลาความเจ็บปวดของเขาลงได้ และก็มีรายงานว่าเขาเป็นโรคประสาท เขาจะมีความสุขมากที่ได้เห็นความตายของพวกเขาเหล่านี้ ระหว่างที่เขาอยู่ในคุก เขาแสดงออกว่าเขาเชื่อฟังและทำตามกฎของทัณฑสถาน เขาเป็นคนถ่อมตัวและสุภาพ การแสดงออกของเขาถือเป็นตัวอย่างที่ดีของคนที่กระทำผิด ไม่น่าเชื่อว่าจะเป็นแบบนี้ไปได้ นั่นก็คือมีคนตายด้วยมือของเขาหลายร้อยกว่าชีวิต วันรุ่งขึ้นของวันที่ 13 มกราคม ปีคริสตศักราช 2004 ก็จะเป็นวันที่เขาอายุครบ 58 ปีพอดี คุณหมอฮาโรลถูกผู้พิพากษาจำคุกตลอดชีวิตนั้นได้จำคุกมาแล้ว 4 ปี เขาตัดสินใจนำผ้าปูเตียงมาผูกคอตายเพื่อจบชีวิตของตัวเอง การตายของเขาทำให้ทางเรือนจำได้รับความกดดันขึ้น เพราะว่าเจตนาของคุณหมอฮาโรลก็ยังคงเป็นเงื่อนงำที่หาคำตอบไม่ได้ ต่อมามีคนคาดเดาว่าการที่คุณหมอฮาโรลจบชีวิตเช่นนี้ ก็เพราะอยากให้ลูกเมียได้รับเงินประกันชีวิต คุณหมอฮาโรลเป็นแพทย์ในหน้าประวัติศาสตร์ของอังกฤษที่เป็นฆาตกรสังหารและทรมานคนไข้ของตนเอง คดีนี้เป็นคดีที่ส่งผลต่อการลงความเห็นถึงสาเหตุของการตายของบุคคลในท้องถิ่นนั้น กล่าวคือแพทย์ท่านเดียวไม่สามารถลงความเห็นใดๆได้ แต่ต้องส่งเรื่องไปยังโรงพยาบาลและให้แพทย์หลายๆท่านรวมกันลงความเห็นถึงสาเหตุของการตาย ขณะเดียวกันยังทำให้มีการเปลี่ยนแปลงขั้นตอนการฌาปนกิจศพของอังกฤษและเวลส์อีกด้วย นอกจากฮาโรลชิปแมนแล้ว ในประเทศอื่นก็มีเหตุการณ์ที่แพทย์หรือพยาบาลทำร้ายคนไข้เหมือนกัน พวกเขาทนดูไม่ได้ที่จะเห็นคนไข้ของตนอดทนต่อความเจ็บปวดได้ เหตุผลนี้เองที่ทำให้พวกเขาหลอกตัวเอง กรณีคุณหมอฮาโรก็เช่นกัน เขาคงคิดว่าคนไข้ของเขากำลังอดทนอยู่กับความเจ็บปวด แต่ความจริงแล้วพวกเขากำลังคิดว่าคนที่รักพวกเขายังมีชีวิตอยู่นั้น ใครหน้าไหนก็ไม่มีสิทธิ์เอาชีวิตของตนไปได้ จบลงแล้ว เรื่องราวของหมอมัจจุราช คุณหมอฮาโรลชิปแมน หวังว่าทุกท่านจะช่วยกันคอมเมนต์กันนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามค่ะ เจอกันใหม่ปักหน้าค่ะ บ๊ายบาย